กลับมาสู่ The Magic พลังแห่งการสำนึกรู้คุณความลับที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลใน อี พี ที่สองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใน อี พี แรก ได้ลองไปทำแบบฝึกหัด การสำนึกรู้คุณแล้วรู้สึก ชีวิตดีขึ้นบ้างไหมคะ เรารู้สึกอย่างไรกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาหลังจากที่เราได้สำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆรอบตัวเราในทั้ง สิบสี่ วันที่ผ่านมานะคะ นั้นก็ทุกคนคงจะได้รับประสบการณ์ดีๆแล้วใช่ไหมคะ เราไปต่อกันที่วันที่ สิบห้า เลยค่ะ วันที่ สิบห้า บำบัดความสัมพันธ์อย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เราทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่เราเคยรู้สึก เอ่อ รู้สึกกับใครก็ได้นะคะ ขึ้นมาสักหนึ่งเรื่องนะคะ คุณอยากจะกลับเข้าไปแก้ไขทำให้มันดีขึ้นยังไง สมมุติว่าคุณเคยทะเลาะกับพี่สาว ก็ให้เขียนชื่อพี่สาวค่ะ แล้วก็กล่าวขอบคุณพี่สาวนะคะว่าสิ่งที่พี่สาวทำให้เราตลอดมาเนี่ยคืออะไรบ้าง เช่น ขอบคุณนะ ที่เคยดูแลเลี้ยงดูเรามาตอนเด็กๆ ขอบคุณนะที่เคยไปส่งที่โรงเรียน ขอบคุณนะที่เป็นที่ปรึกษาเวลาที่เรามีปัญหา ขอบคุณที่ทำอาหารให้เรากินนะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนเล่นกับเรา ขอบคุณที่ให้เงินเราใช้นะ ขอบคุณไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้สึก ความรู้สึกที่มีต่อพี่สาวที่เราเคยทะเลาะกับเขาเนี่ย มันก็ค่อยๆเบาบางลงใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันสัญญาณนี้นะคะ พลังงานนี้มันก็จะส่งไปถึงพี่สาวของเราด้วย ทำให้พี่สาวเราก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็อาจจะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกันเหมือนเดิมก็ได้นะคะ วิธีการบำบัดความสัมพันธ์มหัศจรรย์แบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปทำกับ คนรักของเราก็ได้ค่ะ เจ้านายเราก็ได้ ลูกน้องเราก็ได้ ทำเหมือนกันค่ะ ทำแบบเดียวกัน ให้นึกถึงสิ่งที่เขาทำให้เรา แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณเขาค่ะ และอาจจะกล่าวขอโทษด้วย ก็จะเป็นการดีมาก และความสัมพันธ์ต่างๆ มันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันที่ สิบหก ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ เป็นการสำนึกรู้คุณร่างกายนะคะ เป็นการดูแลและฟื้นฟูร่างกายของเราค่ะ ให้เรากล่าวขอบคุณร่างกายทุกส่วนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แม้ในยามที่เรามีอาการเจ็บป่วย ก็สามารถที่จะกล่าวขอบคุณได้เช่นกันนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วขึ้นค่ะ ร่างกายนะคะจะบำบัดซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติ ทำให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ เราสามารถแบ่งออกเป็นสามช่วงนะคะ ช่วงแรกเนี่ยให้ขอบคุณสุขภาพของเราในอดีตค่ะ เช่นขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ทำให้ฉันทำทุกอย่างได้ สะดวกสบายตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงที่สองนะคะ ขอบคุณอวัยวะในปัจจุบัน เช่น ขอบคุณดวงตาของฉันที่สดใส มองเห็นกระจ่างชัด ทำให้ฉันสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปลุกโปร่งเลย หรือขอบคุณปอดของฉันที่แข็งแรงทำให้ฉันได้ฟอกอากาศอันบริสุทธิ์ให้กับร่างกายนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่แข็งแรงนะ เดินราบเรียบสบายทุกๆวันเลยนะคะ หรือว่าช่วงที่สาม ขอบคุณสุขภาพของเราค่ะ ในอนาคต เราก็อาจจะขอบคุณว่าขอบคุณทุก ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆวันและตลอดชีวิตของฉัน เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะขอบคุณแบบนี้ไปได้ในทุกๆอวัยวะของเราเลยนะคะ เพื่อให้เรามีการทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ วันที่สิบเจ็ด Check the Magic เป็นการเขียนเช็คสั่งจ่ายให้ตัวเราที่เราปรารถนาว่าเราจะนำเงินนั้นไปทำอะไร ระบุจำนวนเงินให้ชัดเจน ระบุวันที่เราจะนำเงินนั้นไปใช้ ระบุเหตุผลว่าเราจะนำเงินนี้ไปใช้ทำอะไร เช่น เราอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ดีๆสักหนึ่งเครื่อง ระบุยี่ห้อไปด้วยนะคะ เราจะเขียนเช็คสั่งจ่ายให้เราเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท เป็นค่าโน้ตบุ๊กค่ะ สั่งจ่ายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม แล้วเราก็นำเช็คนั้นน่ะมานึกจินตนาการถึงภาพการไปซื้อโน้ตบุ๊ก นึกถึงตอนจ่ายเงิน แล้วก็ถือโน้ตบุ๊กกลับบ้าน แล้วก็มาเปิดใช้โน้ตบุ๊กทำงานอย่างมีความสุข ราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว นั่นแหละ คือความรู้สึกที่เราได้รับสิ่งนั้น เช็คนั้นก็จะทำให้เราได้สิ่งนั้นเช่นกันค่ะ วันที่ สิบแปด รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ ให้เราเขียนรายการสำคัญที่เราต้องการทำหรือปัญหาที่เราต้องการแก้ไขให้เสร็จสักสามเรื่องนะคะ แล้วขอบคุณเรื่องที่เราเลือกมาค่ะ เรียงลำดับว่าจะทำอะไรก่อน แล้วก็ลงมือทำทีละเรื่อง โดยใช้จินตนาการว่าเราทำสิ่งนั้นสำเร็จ ใส่ความเชื่อลงไปค่ะว่าเราทำสิ่งนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วเราก็ลงมือทำจริงจังนะจนสำเร็จตามที่เราจินตนาการนั้น แล้วเราก็จะพบว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก เพราะว่ากฎแรงดึงดูดจะทำงานสองครั้งค่ะ คือทำงานสำเร็จแล้วในจินตนาการและทำงานเสร็จตามจริงที่เราได้คิดไว้เลยนะคะ อันนี้คือความมหัศจรรย์ค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ ย่างก้าวมหัศจรรย์ ให้เราสำนึกรู้คุณค่ะ ขอบคุณทุกย่างก้าวของชีวิตที่เราดำเนินมาตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้แล้วก็จะก้าวต่อไปในอนาคต ที่เราพบความสำเร็จเติบโตและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณองค์ความรู้ที่ทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณที่วันนี้เราได้เรียนรู้และเติบโตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ขอบคุณ การเติบโตทางอาชีพการงาน ขอบคุณโอกาส ความก้าวหน้า ความสำเร็จของตัวฉันเอง ขอบคุณศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฉันค่ะ และวันที่ ยี่สิบ นะคะ มหัศจรรย์แห่งหัวใจค่ะ วันนี้ให้เราเอาความปรารถนาที่เราเขียนไว้ในวันที่ สิบสาม นะคะ ของปฏิบัติการมหัศจรรย์ เอามาทำให้มันเกิดจริงค่ะ โดยเมื่อเราจินตนาการแล้วว่าสิ่งที่เราเขียนไว้นั้นน่ะ มันคืออะไรบ้าง เราก็จะทำสิ่งนั้นน่ะให้มันเกิดขึ้น หัวใจของเราก็จะฟูมีพลังมีความสุข เมื่อคุณมีความสุข คุณก็จะมีแรงดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนามาได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าความสุขจะดึงมาซึ่งความมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ผลลัพธ์อันดีเลิศ ให้เราเลือกเรื่องสักสามเรื่องที่สำคัญ ที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ เขียนสถานการณ์เรื่องราว ราวกับว่าสิ่งนั้นนะมันได้เกิดขึ้นแล้ว สำเร็จแล้ว ขอบคุณผลลัพธ์ที่ดีเลิศนั้น เช่น ขอบคุณที่ฉันเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงแล้วในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันเป็นเทรนเนอร์ที่มีชื่อเสียง มีลูกศิษย์จำนวนมาก ขอบคุณที่ฉันมีระบบการทำงานที่ดี ทำให้ฉันทำงานได้อย่างราบรื่น ขอบคุณที่ฉันประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ วันที่ ยี่สิบสอง ต่อหน้าต่อตาคุณ ขอบคุณในความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากแรงปรารถนาของเรา ให้เราเขียนความปรารถนาของเราขึ้นมาสักสิบเรื่อง แล้วก็อ่านทั้งสิบข้อความนั้น สิบเรื่องนั้นตามที่เราปรารถนา โดยใส่ความรู้สึกจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนานั้น และขอบคุณสิ่งนั้นด้วยความรู้สึกจริงใจ นำกระดาษที่เราเขียนทั้งหมดนั้นน่ะ พกติดตัวไว้ อาจจะใส่ในกระเป๋าของเรา ติดตัวเราไปทุกที่ แล้วก็เอามันขึ้นมาอ่านทวนบ่อยๆนะคะ เราก็จะมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม อากาศมหัศจรรย์ที่คุณหายใจเข้าไป ให้ขอบคุณอากาศที่เราได้หายใจ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ที่มีออกซิเจนมากมาย เพียงพอให้เราได้หายใจ ได้ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ ออกซิเจนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายใช่ไหมคะ เราก็ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดลมหายใจ เอากลิ่นหอมๆ เอาออกซิเจนที่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย ทำให้ปอดของฉันแข็งแรง ร่างกายสดชื่น เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันได้รับออกซิเจนในการซ่อมแซมต่างๆ ได้ดี ทำให้เรามีชีวิตดำรงอยู่ได้ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะหายใจเข้าไปทุกวัน คุณอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าที่เราหายใจทุกวันเนี่ยเราได้เอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปเท่าไหร่แล้ว วันนี้ลองหาที่สบายๆแล้วก็นั่งสูดลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนคลาย ลองทำดูสิคะ สักห้าครั้งหกครั้ง คุณจะรู้สึกถึงความเบาสบายค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณกำลังได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ เราอาจจะไม่เคยสำนึกรู้คุณอากาศเลย เพราะว่ามันอยู่กับเรามาตั้งแต่เราเกิดใช่ไหมคะ เราหายใจมาตั้งแต่เกิดแล้ว จนเราลืมไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติใช่ไหม วันนี้อย่าลืมขอบคุณสำนึกรู้คุณอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกๆวันนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ไม้กายสิทธิ์ สมมติว่าคุณได้สิทธิ์ในการใช้ไม้กายสิทธิ์ในการที่จะเสกให้ใครเป็นอะไรตามที่คุณปรารถนา ให้คุณเลือกคนที่คุณรักค่ะ แล้วก็ห่วงใยนะคะ มาสักสามคนค่ะ หารูปของเขานะมาวางตรงหน้า แล้วก็คิดว่าคนคนนั้นเขาต้องการอะไร เขาต้องการสุขภาพที่ดี เขาต้องการทรัพย์สินเงินทอง หรือต้องการความสุข หรือว่าเขาต้องการทั้งสามอย่าง ให้เราคิดไปทีละคนนะคะ อาจจะใช้เวลา คนละหนึ่งนาทีนะคะ ให้เราหลับตาค่ะ นึกถึงเขานะคะ ตรงหน้าเราในรูปนั้นนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อของเขาค่ะ แล้วก็พูดว่าขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงไปไหน ทำอะไรให้ได้สะดวกตลอดเวลา ขอให้มีทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่งบริบูรณ์ มีความสุขในชีวิต มีแต่ความโชคดี ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็มองที่ภาพนั้นค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพ ขอบคุณเงินทอง ขอบคุณความสุขทุกอย่างที่เป็นของเธอ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับภาพที่สอง คนที่สอง คนที่สาม พูดในสิ่งที่เขาเราคิดว่าเขาปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้น และเราเองก็ปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นกับเขาเช่นกัน แล้วก็ส่งพลังงานแห่งความรักความปรารถนาดีนั้นให้กับเขาค่ะ เหมือนกับเราได้ใช้ไม้กายสิทธิ์นี้เสกให้คนเหล่านั้นมีชีวิตตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เครื่องนำทางความมหัศจรรย์ ในวันนี้ให้เรารู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณทุกสิ่งที่นำทางชีวิตของเราให้พบกับความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต เช่น ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณองค์ความรู้ที่ฉันได้รับ และทำให้ฉันได้ประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเอง ขอบคุณผู้สนับสนุนเกื้อกูลชีวิตของฉันให้เติบโตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณพลังแห่งความรักที่เติมเต็มชีวิตของฉัน ขอบคุณศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณจักรวาลที่รักและสนับสนุน อุ้มชูเลี้ยงดูฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ขอบคุณพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็นที่ส่งเสริมชีวิตฉันทุกด้าน ขอบคุณตัวฉันเองที่ศรัทธาและรักตัวเอง ขอบคุณคุณค่าในตัวเองที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันของฉัน ค่ะ แล้วแต่ว่าเรานะคะจะระลึกถึงเรื่องใดที่จะนำทางชีวิตของเรานะคะ ให้เราประสบความสำเร็จแล้วมีอะไรที่เราจะต้องสำนึกรู้คุณอีกบ้าง เราก็เขียนขึ้นมานะคะ ให้ครอบคลุมในทุกๆด้านที่เราอยากจะสำนึกรู้คุณนั่นเองนะคะ วันที่ ยี่สิบหก การแปลงความผิดพลาดไปสู่สิ่งดีอย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ ให้เรานึกถึงเรื่องราวที่เราเคยผิดพลาดในอดีตหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วนำมาเขียนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นั้น ทั้งบุคคล สิ่งของ หรือตัวละครใดๆก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องในในเรื่องราวที่เรากำลังระลึกนั้นนะคะ แล้วถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องที่เกิดขึ้น มีเรื่องอะไรดีๆ ที่ทำให้ฉันได้นำมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เรื่องราวนั้นเหตุการณ์นั้นกำลังสอนอะไรฉัน แล้วฉันมีวันนี้ได้เพราะอะไร ฉันได้นำข้อดีอะไรมาใช้ จำไว้เสมอนะคะว่าทุกคนล้วนจะต้องผ่านเหตุการณ์ความผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น ความผิดพลาดจะสอนเราให้เราได้เรียนรู้และเติบโต และต้องขอบคุณความผิดพลาดนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น ทำให้เป็นเราในวันนี้นั่นเองนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ กระจกมหัศจรรย์ ให้เรานะคะ ลุกขึ้นมา มองตัวเองในกระจกค่ะ การมองกระจกก็เป็นการสะท้อนชีวิตของเรานะคะ ให้จ้องมองดวงตาของเราในกระจกนะคะ ค้นหาข้อดีในตัวเองค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เช่นขอบคุณที่ฉันเป็นคนเก่ง ขอบคุณนะที่เธอเข้มแข็ง ขอบคุณนะที่เธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ขอบคุณนะที่เธอสร้างความสำเร็จให้กับชีวิต ขอบคุณที่ทำให้สิ่งต่างๆได้สำเร็จมาอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณนะที่เธอสวย เป็นตัวเองที่สุด ขอบคุณที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบแบบนี้ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือนะ พูดอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกใจมันพองฟูแล้วมีความสุขที่สุดนะคะ จากสิ่งที่คุณเป็น เราสามารถใช้กระจกเนี้ยเป็นตัวสะท้อนชีวิตของเราได้ ทั้งมุมที่เราเห็นว่าสิ่งที่จะต้องแก้ไขปรับปรุง ทั้งสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ มันจะสะท้อนออกมานะคะ ในดวงตาของเรา เราก็พูดกับกระจก สะท้อนเรื่องราวเหล่านั้นออกมาขอบคุณสิ่งนั้นค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ละค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด จงจดจำความมหัศจรรย์ค่ะ ให้เขียนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เราทำอะไร เราไปทำงาน เราไปเที่ยว เราไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราทบทวนเรื่องเมื่อวานว่า มีสิ่งดีๆอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะ เป็นการทบทวนและตอกย้ำสิ่งดีๆ ความสำเร็จลงในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งจริงใจนะคะ และใส่ความหมายไปด้วยนะคะว่าสิ่งนั้นสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเราค่ะ เป็นการดีมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือแบบฝึกหัด ปฏิบัติการมหัศจรรย์ ยี่สิบแปด วันแห่งการสำนึกรู้คุณนะคะ หลังจาก ยี่สิบแปด วันแล้ว คุณจะจัดระบบสมองใหม่ค่ะ ฝังความสำนึกรู้คุณซึมเข้าไปในสติสัมปชัญญะจนกลายเป็นอุปนิสัยอีกแบบหนึ่งของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอเจอสถานการณ์อะไร เหตุการณ์อะไร ไม่ว่าจะวิกฤตอย่างไร คุณก็จะสามารถให้ความหมายใหม่ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุดโดยอัตโนมัตินะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่านที่ได้ฟังมาครบ ยี่สิบแปด วันแล้ว ลองนำไปฝึกดูนะคะ คุณจะเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง เอ วา Inspire นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ